โอเคเก็บเข้าที่ นะครับเพื่อนครับ นะ นี่ก็ถือว่าแดงแล้วนะ ดูอาหารครับ นี่คือไข่ ผสมหอมแดง น้ำปลาผงชูรสแค่นี้พอ รอบก่อนผมใส่กะปิ แดงเข้มกว่านี้ถ้าต้องการให้มันแดงเข้มกว่านี้ แต่กะปิเนี่ยรู้สึกว่าใช้ไปนานๆมันจะน้ำหมักมันจะเริ่มเข้มสีจะออกดำแต่กะปิก็ดีใช้เพื่อ เร่งรากถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องสี นี่เราทำเพื่อจำหน่ายด้วยครับเราก็เลยต้องเน้นสีให้มันแดงสด นะ โอเคคอยติดตาม ตอนต่อไป เมื่อผ่านไปเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรอันนี้แค่สามวันนะครับ เจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้ ฝรั่งหงจนเสือเรา ยังไม่งาม สวนหลังรถ สวัสดีครับ